นายคะเร็วค่ะนาย
ขุดตรงนี้แล้วก็ขุดตรง
นายคะ กำลังจะพลอดรักกันแล้วค่ะนาย
ไอ้ธง มึงกล้า
ไม่ใช่นายไม่ใช่สักนิด
หยุดนะ
มันนัดคุณมาทำอะไรที่นี่
นายธงไม่ได้นัดฉันมาที่นี่ฉันต่างหากที่เป็นคนนัดนายธงมา
ตายพอจับได้คาหนังคาเขาก็รีบชิงสารภาพเลยเหรอคะคุณพอตา เห็นไหมคะนายไม่ผิดจากที่ยาหยีเคยสงสัยเลย
คนที่ควรจะต้องสารภาพน่าจะเป็นเธอมากกว่านะยาหยี
ฉันทำอะไรผิดเหรอคะคุณพอตา
ก็เมื่อวันก่อนพายุแอบมาบอกฉันว่าเห็นใครก็ไม่รู้แอบมาขุดฝังอะไรอยู่แถวนี้
ฝังไว้ตรงไหนเหรอยาหยี เดี๋ยวขุดให้
ไม่ยาหยีไม่รู้เรื่องอย่ามากล่าวหากันนะ
เรื่องแบบนี้ คงพูดลอยๆไม่ได้หรอกนะ ถ้าไม่มีหลักฐาน
ใช่ พายุเห็นกับตาพายุเป็นพยานได้ <laughs> แล้ววันนี้พายุก็เลยขอแรงนายโทมาช่วยขุด แล้วคุณพอตากับน้องชื่อเนี่ยเขารู้เขาก็เลยขอมาดูให้เห็นกับตากันนาย
ยาหยี เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าเธอฝังอะไรไว้ตรงไหน
นายค่ะยาหยีไม่ได้สั่งนะคะยาหยีไม่รู้เรื่อง
ถามไปก็ไม่ได้อะไรหรอกครับนาย
พายุยาหยีฝังเอาไว้ตรงไหนเหรอ
ตรงนี้เลยครับ ตัวที่คุณพอตายืนเหยียบอยู่นี่เลยครับ
เดี๋ยวผมขุดให้ครับ
เจอแน่แน่ <laughs> เออ
นี่
อ้าวแน่ไงนี่ไง
ความจริงเปิดเผยนาย
เต็ม
ส่งมาดิ
โอ้
เงินเป็นกำ
นี่ไง
ที่แท้เธอก็แอบขึ้นค่าเช่าแล้วเก็บส่วนเกินเอาไว้
ไม่ใช่นะนาย
ไม่ใช่แล้วนี่อะไร สมุดเล่มนี้เธอเป็นคนจดเองทั้งหมดยังจะมาเถียงอีกเหรอฮะ
นายค่ะคือยาหยีไม่ได้ตั้งใจนายให้อภัยยาหยีด้วยนะคะนาย
ไอเลียม
ยาหยีผิดไปแล้ว
เอาตัวมันไปครับเอาตัวมันไปเอาดิ
ไปเลยเอาไปเลย
สมน้ำหน้า
จะกลับหรือยังครับคุณพ่อตาเดี๋ยวผมไปส่ง
ด้วยความยินดีค่ะ
เชิญครับ
พายุ แกรู้ได้ยังไงว่ายาหยีมันเอาของมาฝังไว้ตรงเนี้ย
ปือเดมันแอบเห็นมันก็เลยมาบอกก็เลยรู้ไง เก่งไหมล่ะ